สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยุตต่างประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซดังฝั่งไทยเบอร์สุกู่สุขคนนะขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์นะของจอนี่คูโบต้าบริหารการบุกเบิกนะโคโยต้าที่เขาเข้ามาแทนควายนานะนะอันนี้ในเราคอมเมนต์ว่า,วามีไผ่ทึกปิ้นหูปิดตาดอกภผยก็ไม่ซิดปากเว้ามดนะแต่เว้าต่อตานผักรัฐมันพิดกฎหมายนะ ฮู้บาพิษเฮากระเบ้ามันกระโบได้เดืดนหอนกระแบบกฎหมายไทยมาต่าน 1, 1, หนึ่งหนึ่งสองฮันแล้วอ่ะเขาปกป้องมาพามหากษัตริย์เขาแล้วมีภัยแน่กล้าด่าพรามหากษัตริย์น่ะประชาชนไทยกล้าด่าเขาคนอันนี้ค่อนข้างจะงงแล้วมันก็เขียนตอบว่ามึงฮัลละเงิอกประธานประเทศลาวก็คือประมุขลัดเผื่อเนะ <laughs> จ้ามหาชีวิตไทยกับประมุขรัดเผืนะ่นไ รัฐบาลเรากะบ,บริหารบ้านเมืองคือรัฐบาลไทยหั่นละแต่กฎหมายเราเขากุ้มครองพักและรัฐเพื่อบ่อให้เป็นซ่องว่างให้กับพวกที่เป็นลูกมือของกุ้มปฏิการกุ้มพวกสร้างสามหัวที่ตนประยุน์นอกตอนเรายึดอำนาจมามีอำนาจอีกครั้งถ้ามึงสลาดแท้เก่งแท้มึงมา เราดูและถ้ามึงเก่งแท้มึงก็มาตั้งบริษัทของมึงเองแล้วมึงบริหารเองดูถ้ามึงบริหารเก่งมึงแหงจะได้เงินหลายกว่วมึงโฆษณาต้านภาครัฐรัฐบาลอีกนะอืมนะสลัดลายอันจะบอกให้เ้อนะอกฎหมายที่รัฐบาลเราฮันเขาสร้างขึ้นมาเขาปกคล้องเขาสร้างขึ้นมาปกป้องตัวเองมึงยังเงิกนะ เพื่อให้คนเงือกคือมึงฮันโสมเซยเด้อน,นะเพื่อคนเงือกคือมึงทันหู้แต่อ่ามันเยืนโสมเซยความสลดช่องใสของเขานะและมึงกับยาู้เอานะอันประมุกลาวไปเทียบกับเจ้าชีวิตไทยเด้อมาตั้งกันนะมึงหู้บอกนะว่าเจ้าชีวิตของประเทศไทยนะเขามีมาแต่งบรรพาุรุษพุ่นนะ มันพระบรุษของเขาปกป้องบ้านเมืองของพวกเขาเองนะเขาบพให้ชาติอื่นนะเข้ามาฮุกคานนะปกป้องให้ถึงที่สุดให้ถึงแก่นเวลาสุดท้ายของชีวิตเขาประมุคประเทศลาวนะเขามาจ้างอย่างมึงหู้อยู่แล้วนะเขามาจางก,การเข้ามายึดอํานาจเข้ามาจากการป้นเอาอํานาจจากกษัตริย์ประเทศลาวนะมึงจีโสมหาสเตกไงนะ มึงหู้เรื่องทุกแกงแต่กูบน้าเสื้อว่ามึงจะเงืกอันนี้สวมเสื้ออดีคูโบต้าที่เขาออกมาแทนควายนะ <c oughs> มึงจะเอาอ่าโจนกับกษัตริย์มาเทียบเทียงกันมาเทียบบ่ได้ติดนะมันเทียบบ่ได้แม่นแต่ปลายเล็บของเขา การบริหารทางไทยกับลาวมันตั้งกันอย่างซิ้มเชิงมึงอย่าไปเทียบส่เขาเทียบเขาบทิดอีกเรื่องนี้ก็คือกันนะประเทศไทยนะประชาชนมีสิทธิ์ป้าเป้าบันทึกใจขอไล่แห่โฮออกนะประเทศลนะาวเจ็ดทึกใจบันทึกใจนะมึงต้องซมเซยกุไว้นะอยู่มองเก้านะอีกอย่างก็คือว่าเขาบริหารประเทศคือกันความคือกันของมึงคือ,อยู่ใส่ กวมคือการที่มึงยังฮู้เลยว่ามึงบ่มีสิทธิ์ปากเป้าอยู่ในประเทศนะเขาบริหารประเทศไปหอดยอดดาวอางาังคารแล้วมึงยังบริหารได้เริ่มต้นอย่างนะเบิ้งถนนหนทางนี่เป็นคุมเป็นบอ่อนะบ่มีภัยเฮ็ดยังเลยนะมีจะพากันเบิกเงินมาเฮ็ดทางเฮ็ดพอแล้วติดแล้วมือแล้วกันแล้วนะส่วนเขาเด้นะเขาเฮ็ดถนนหนทางมาตรฐานเต็มเปี่ยมเต็มร้อยเบิ้ดนะ และกาพวกสร้างสามหัวนะน่ะคือโคตรเงาลากเงาของโคตรพ่อโคตรแม่มึงห้างเงาของบรรพบุรุษมึงเด้อนะมึงจิไปสมเซยเก้วพวกนั่นที่เขาเข้ามายึดประเทศลาวกูบ่าดอ,อกนะแต่ให้มึงสํานึกไว้ว่าห้างเงาโคตรเงาของมึงก็คือสร้างสามหัวนะไอ้ที่ปฏิการถ้ามึงอยากขู้บ่อยากขูนมึงลองไปถามประมุขประเทศมึงนั่นที่มึงย่องงอสมเซยกล้าบไหวเขานั่นเด้อไปถามท้องรุนซอนไซก็ได้ไปไปถามเขานะ ้าไอยากฮู้ว่าไผัยเป็นปฏิการนะ่ะปฏิการคือคนที่เขามาป้นมาจี้มายึดอำนาจมึงฮู้บอกว่าเม่นคนที่ออกมาเฝ้าเบ๊บเป๊ะเพื่อจะให้ประเทศอ่อ,อกมาแนวทางที่ดีเพื่อเขาเปลี่ยนแปลงให้คนที่อยู่ในประเทศนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะมันบเม่นคนที่ออกมาเฝ้าความจริงหรือว่าออกมาเบ้าแสดงความคิดเห็นตั้งแล้วเขาเป็นปฏิการนะ่ะพูดปฏิการน่ะ คนที่เขามีความคิดอที่เขามาป้นมาจี้มายึดอำนาจจากกษัตริย์ลาวคุ่นไปทามเขาถ้ายาคูน่ะเนอะนะก้หมมยคุ้มครองพักรัฐเขาเาเฮ็ดก้นมมยขึ้นมาเพื่อปกป้องโตของพวกเขาเองเพื่อ่อยางให้คนคือเงือกคือเมืองหัทนะเฮ็ดอย่างเขาได้หูบ่ะนะบ่มีรัฐบาลประเทศใดเขาเฮ็ดแบบนั้นนะ กฎหมายปกป้องสิที่ตัวเองแบบนี้นะยุต้างประเทศนี้เขาไล่ตะเพิดหัวเจ้าออกไปแล้วนะเขาบอกจะไว่วหรอกนะสี่แหละคนที่ความหู้น้อยพัดบบอยากฟังเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบ่ยอมฟังเรื่องราวที่คนอื่นแนะนําหรือว่าให้ฟังนะเพื่อให้ได้มีข้อคิดข้อแง่ที่มันไปในทางที่ดีนะการเปิดบริษัทของกูฮานะมันกูบ่จําจเป็นต้องไปหอดประเทศแล้วนะ กูเปิดบริษัทอยู่ในต่างประเทศนี่กูได้เงินสกุลเป็นสกุลเงินยูเอสโซล่าสกุลเงินอื่นนี่มันดีก้นสกุลเงินกีบที่ทุกมื้อนี่แทบจะบม่มีความหมายอย่างแล้วนะแทบจะเป็นแค่เส้นเจี๊ยกระดาษแล้วนะยังจิมาสมเซยอย่างจิว่าให้กูไปเปิดบริษัทและบริหารเอาเงินกีบอยู่นั่นนะเฟ้อฝันเฟื่องฝันนะนอนตื่นซะเถอนะและจะบอกให้กูอยู่ประเทศนี่กูกระเปิดบริษัทคือกันเด้อนะ แหกตาหอบสังขารมาเบิ่งนะถ้าอยากหู่อยากเห็นนะถ้ามัวแต่ชมเซยนั่นบ่เห็นและคอมเมนต์ของมันอันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าคนลาวหันมียูมีกลิ่นอยู่ในประเทศมีพื่นแพนดินยูนะคนลาวมีเพื่นแพนดินยูมียูมีกลิ่น,นยูอาศัยอยู่ในประเทศตัวเองจ้านะจ้าตาบอดสีดิเท่านะมึงบ่เห็นสบนะ มึงไปเห็นว่าคนลาวหันไปเฮ็ดเปียกอยู่ในประเทศอื่นแทบจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นของประชากรในประเทศลาวแล้วมึงยังโสมเสยยางว่ามึงอย่าบันทัดฐานที่มึงพอมียุ่มีกิจแล้วมาตัดวัดกับคนอื่นวัดกับความเพ่งซวยที่คนอื่นในประเทศลาวเขาพบเจอนะอย่าเอาความคิดแบบนั้นไปใส่พวกเขานะเบื้องไหมเบื้องใกล้ๆน้นรถนะนะคนลาวไปเห็ดเปียกยันในฝั่งไทยแทบจะห้าสิบเปอร์เซ็นของประชากรประเทศลาวแหละนะบวรวมไปเกาหลีญี่ปุ่นนะ แห่งงานเราเนี่แทบจะยุ่ในประเทศตัวเองค่ะแทบจะบบมียุ่ไม่กินนะเงินซืเข้ามาแรงกระซิบบมีนี่แห้งเจอน้ําท่วมสถานการณ์แบบนี้นะแห้งเขาเฮ็ดให้เฮ็นนาบได้เงินสาบนบรรทุกผลกระทบเสียหายไปนะี่นะคนเราจะแห้งแห่กันไปเฮ็ดเปียกในต่างประเทศเพื่อหาเงินทรงพอ่อทรงแม่ซื้อเข้าซื้อน้าให้พอ่อแม่ที่อยู่ในบ้านของพวกเขาที่อายุหลายขึ้นที่เขาบบมีเวียกเดงานทําที่เขา ่โบได้สวัสดิการช่วยเหลืออย่างจากรัฐบาลนั่นนะสลดดัดเลยนะเอาคูโบตาออกนะจุงควายแทนกลับขึ้นไปนะเดี๋ยวสู้ไส้โคบุอันคูโบตมโบตาเนะด้อนะงดสมองจะว่าว่าคนบ่มีการศึกษาก็คือโบไดเฮียนจะว่าว่าคนหุนวกตาบอดกบพัดเบิ่งเห็นบัดเขียนเป็นออกอยู่นะจักคอยบุหูความคิดกับคนพวกนี้ว่ามันมีอย่างอยู่ในนี่นะ